เรารู้จักกันมาแล้วก็มีความใกล้ชิดกันมาเนี่ยตั้งแต่ก่อนที่ท่านครอบครัวท่านนายกทักษิณจะเข้าการเมืองอีก
อืม
เริ่มไปตั้งแต่ตอนสมัยผมยังเรียนหนังสือนะครับทำปริญญาตรีอยู่ที่อังกฤษเนี่ยเรียนวิศวะเครื่องกลเนี่ย
ค่ะ อืม
ตอนนั้นผมยังมาฝึกงานที่ไทยคม
อืม
นะครับไปฝึกงานที่ไทยคมแล้วก็ได้มีการพบปะพูดคุยไปกินข้าวนะครับบ้านจันทร์สองล่าเนี่ย
อืม ค่ะ เออๆ ค่ะ
ก็เข้าไปนะครับเป็นเรียกว่าไม่ได้บ่อยแต่ว่าก็เข้าไปเรื่อยๆนะครับ
อืม อืม อืม
ครอบครัวท่านนายกทักษิณกับผมเองตัวผมเองเนี่ยท่านก็เมตตาแม้แต่ตอนผมแต่งงานนะครับท่านนายกทักษิณก็ให้เกียรติมาเป็นประธานให้
อืม ค่ะ อืม
นะครับดังนั้นการทำงานเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติที่ว่า
อืม
ท่านก็เปรียบเสมือนผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
อืม
ที่ตัวผมเองเคารพตั้งแต่คุณพ่อไม่อยู่นะครับแล้วก็การทำงานก็แน่นอนมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็มีการทำงานร่วมกันเนี่ยมันก็มีความใกล้ชิดจนไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงได้มีข่าวแบบนี้ออกมาแต่ปฏิเสธไม่ได้ครับว่า
ค่ะ อืม อืมอืม
เรามีความใกล้ชิดแล้วก็เราให้ความเคารพกัน